สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้มาพบกับชมพู่กับ YouTube Channel ช่อง Biblioteca di Violet กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ชมพู่ก็จะมาพูดถึง bookhaul นะคะของเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะคะ เดือนนี้เนี่ยชมพู่ก็ได้ช้อปปิ้งแหลกไปเลยค่ะ ไหนจะลดที่ e-book ไหนจะงานหนังสือนะคะ แล้วก็ชมพู่ก็ชอบซื้อหนังสือใน Amazon อยู่แล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็เลยเดือนนี้ก็เลยค่อนข้างที่จะค่าใช้จ่ายเยอะในเรื่องหนังสือนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่านักดองอย่างเราก็ดองได้อยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่อ่านอะช้า แต่ดองอะเร็วมากใช่ไหมคะ เรามาประเดิมกันที่เล่มแรกกันเลยดีกว่าค่ะ หนังสือเล่มนั้นก็คือ We Were Never Here ของ Andrea Bartz นะคะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นหนึ่งใน Reese's Book Club นะคะ ซึ่งชมพู่ก็ให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยค่ะ กับ Book Club บุ๊กนี้นะคะ ชมพู่ติดตาม Instagram ของ Reese's Book Club ใช่ไหมคะ แล้วเขาก็จะแล้วทุกเดือนเขาก็จะปล่อยมาว่าเดือนนี้หนังสือ of the month คืออะไรอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วมีอยู่เดือนหนึ่งซึ่งเป็นหนังสือเล่มนี้ เล่มนี้เป็นหนังสือแนว thriller นะคะ ซึ่งชมพู่ก็คิดว่ามันน่าสนใจมากๆเลยค่ะ หนังสือเล่มต่อไปนะคะ หนังสือเล่มนั้นก็คือ The Hiding Place ของ Jenny Quintana นะคะ หนังสือเล่มนี้เป็น thriller อีกแล้วค่ะ ก็จะเป็นแนวที่ชมพู่ชอบนะคะ ชมพู่ได้หนังสือเล่มนี้มาจาก Big W ค่ะ ซึ่งก็ได้มาในราคา สิบหก เหรียญนะคะ แต่ว่ามันเป็นหนังสือเล่มใหม่ เพราะฉะนั้นก็ยังถือว่าเป็นราคาที่ถูกอยู่ค่ะ หนังสือเล่มต่อไปก็คือ Devil's Creek ของ Todd Keisling นะคะ หนังสือเล่มนี้เป็นแนว horror ค่ะ ก็คือเป็นแนวน่ากลัวสยองขวัญนั่นเองนะคะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยยูทูบเบอร์ที่ชอบอ่านแนวสยองขวัญหลายคนเนี่ยเขาค่อนข้างแนะนำนะคะ ชมพู่เป็นคนที่ชอบอ่านแนวสยองขวัญน่ากลัวน่ากลัวแบบนี้อยู่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ยูทูบเบอร์ที่เขาอ่านแนวเนี้ยแนะนำหนังสือเล่มไหนอ่ะชมพู่ก็จะติดตามแล้วก็ไปซื้อมาเก็บจนได้นะคะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยมีราคานิดนึงนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นหนังสือแบบ mass ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเป็น independent publisher ใช่ไหมคะ ก็คือแบบว่าเป็นสำนักพิมพ์อินดี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะทำหนังสือมาไม่เยอะมันก็เลยราคาแพงนิดนึง ก็เป็นสำนักพิมพ์ที่เป็นสำนักพิมพ์สัญลักษณ์นี้นะคะ ก็ชมพู่ไม่ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่แต่ว่าเป็นสำนักสำนักพิมพ์อินดี้แน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องคอยดูค่ะว่าจะสนุกเหมือนที่ยูทูบเบอร์คนอื่นๆบอกหรือเปล่า หนังสือเล่มต่อไปนะคะ หนังสือเล่มนั้นก็คือ Midnight from Beyond the Stars ของนักเขียนหลายคนนะคะ แต่ว่า edited by Kenneth W. Kane นะคะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นแนว horror ค่ะ ซึ่งเป็นหนังสือที่ได้รับคัดเลือกใน Goodreads ที่มีชื่อกลุ่มว่า Horror Addiction นะคะ ซึ่งเป็นกลุ่มที่ชมพู่เนี่ยอยู่ใน Goodreads นั่นเองนะคะ แล้วก็แต่ละเดือนเนี่ยเขาก็จะมีเหมือนกับ guest author ก็คือเหมือนกับเป็นนักเขียน ที่เหมือนกับเป็นแขกรับเชิญที่เป็นนักเขียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเหมือนกับมาโปรโปรโมทงานของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาแล้วสมาชิกที่แบบว่าเป็นหัวหน้าของกลุ่มเนี่ยเขาก็จะเลือกมา หนึ่งถึงสอง เล่มนะคะ แล้วก็เดือนที่ผ่านมาก็คือเดือนตุลาเนี่ยก็เป็นหนังสือเล่มนี้ค่ะ ทีเนี้ยปกติเขาจะต้องอ่านใช่ไหมคะ แล้วเขาก็ต้องมาแชร์ แต่ทีเนี้ยชมพู่เพิ่งได้มาแล้วก็รู้ตัวเลยล่ะค่ะว่าอ่านไม่ทันแน่นอน เพราะฉะนั้นก็เลยพอได้มาปุ๊บก็ต้องดองเอาไว้ก่อน แล้วหนังสือค่อนข้างหนานะคะ แล้วก็เป็นสำนักพิมพ์อินดี้เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เป็นสำนักพิมพ์เดียวกับเล่มของทอดคีสลิงตะกี้เลยค่ะ ก็ ลองมาลองดูกันค่ะ หนังสือเล่มต่อไปก็คือ What's Wrong with Valerie นะคะ ผู้เขียนก็คือ ดี เอ Fowler ค่ะ หนังสือเรื่องนี้เนี่ยตีพิมพ์ครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีแล้วนะคะ ทีนี้เรื่องนี้เนี่ยเขาได้รับความ popular มากๆ สำนักพิมพ์เขาก็เลยหยิบเอามา reprint ใหม่นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นฉบับของปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ซึ่งก็คือ สอง ปีที่ผ่านมานั่นเองนะคะ แต่ว่ากระดาษมันจะเป็นกระดาษแบบขาวจั๊วเลยนะคะ ซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะทำให้ปวดตาหรือเปล่า แต่ว่าก็ต้องมาดูกันอีกที แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยได้รับรีวิวใน Goodreads ดีมากๆนะคะ เพราะว่ามันเขาเรียกมันเป็น vintage horror ใช่ไหมคะ แต่ว่าเหมือนกับพอเราอ่านในสมัยปัจจุบันอะไรเงี้ยเราก็ยังคงมีความสนุกกับมันอะไรอย่างนี้ค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะเก่าแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ หนังสือเรื่องต่อไปก็คือ The Last Thing He Told Me นะคะ ของ Laura Dave นะคะ หนังสือเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนึ่งใน Reese's Book Club อีกแล้วนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่มีตาให้เห็นนะคะ แต่ว่าเป็นหนึ่งใน Reese's Book Club นะคะ หนังสือเรื่องนี้เป็นแนว thriller ค่ะ ซึ่งก็เป็นแนวที่ชมพู่ชอบนะคะ เพราะฉะนั้นการที่ Reese เขาได้หยิบหนังสือเล่มนี้มาเป็นหนึ่งใน Reese's Book Club เนี่ยชมพู่ก็ให้ความสนใจประมาณหนึ่งเลยค่ะ หนังสือเล่มต่อไปนะคะ หนังสือเล่มนั้นก็คือ Catch Us with Foxes ค่ะ ผู้แต่งก็คือ Nicola West นะคะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยไม่ได้เป็นที่โด่งดังเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็ถูกโปรโมทอยู่ประมาณนึงเลยค่ะ ที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ หนังสือเล่มนี้ก็ไม่ค่อยได้รับรีวิวใน Goodreads ที่ดีเท่าไหร่นะคะ ประมาณไม่เกิน สามจุดห้า อะไรประมาณนี้ค่ะ และถ้าเกิดทุกคนถามว่าซื้อมาทำไมนะคะ เพราะว่าตอนนั้นน่ะชมพู่ไปที่ Target ใช่ไหมคะ แล้วก็มันลดราคาอยู่ ทีนี้ชมพู่ก็คิดว่า อืม น่าลองดูเหมือนกันนะ เพราะว่ามันลดราคาแล้วเหลือแบบไม่แพงอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เป็นมือหนึ่ง เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดไม่ชอบจริงๆ ก็คงจะต้อง donate อะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าชมพู่ก็อยากจะลองดูสักตั้งหนึ่งค่ะ หนังสือเล่มต่อไปก็คือ The Night She Disappeared ของ Lisa Jewell ค่ะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นหนังสือแนว thriller นะคะ แล้วก็นักเขียน Lisa Jewell เนี่ยเขามีชื่อเสียงในการเขียนหนังสือเกี่ยวกับ thriller มากๆเลยค่ะ หนังสือที่ดังๆของเขาก็อย่างเช่น Then She Was Gone หรือว่า The Family Upstairs อะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งสองหนังสือสองเล่มนี้ของ Lisa Jewell เนี่ยได้รับการตอบรับที่ดีมากๆเลยค่ะ ทีนี้เขาก็ออกผลงานมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็หนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นผลงานของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งก็เป็นผลงานใหม่ล่าสุดของ Lisa Jewell เลยค่ะ ซึ่งชมพู่ก็อยากอ่านฝีมือของ Lisa Jewell เหมือนกันนะคะ ก็ลองดูค่ะว่าจะสนุกไหม หนังสือเล่มต่อไปก็คือ Miss Fisher's Modern Murder Mysteries นะคะ ชื่อตอนก็คือ Just Murdered นะคะ ผู้แต่งก็คือ Catherine Kovacic นะคะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยถูกแต่งมาจากซีรีส์ทางโทรทัศน์ของประเทศออสเตรเลียนะคะ ซึ่งเขาก็มาเขียนเป็นหนังสือค่ะ ชมพู่ยังไม่ได้ดูซีรีส์นะคะ แต่ว่าก็มี Account ไว้ดูซีรีส์เรื่องนี้แล้วเหมือนกันค่ะ ก็เรามาลองดูกันนะคะว่ามันจะตรงกับหนังสือไหมหรือว่า อะไรยังไงลองมาดูกันค่ะ หนังสือเล่มต่อไปก็คือ Shiver ของ Ali Reynolds ค่ะ หนังสือเรื่องนี้เนี่ยก็อย่างหน้าปกที่ได้เห็นเลยนะคะ ก็จะเป็นหิมะแล้วก็จะดูแบบ thriller นิดๆ ซึ่งก็ถูกต้องแล้วค่ะ หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือ thriller นะคะ ซึ่งก็เกี่ยวกับหิมะค่ะ เพราะว่าคนที่แต่งเนี่ยเหมือนเขาน่าจะได้ไปแข่ง แข่งสกีที่ประเทศไหนประเทศหนึ่งด้วยอะค่ะ แล้วทีนี้เขาก็เลยอยากจะลองเขียนหนังสือที่แบบว่าเป็นแนว thriller แล้วก็แบบว่ามีหิมะเยอะๆอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งก็ได้รับการโปรโมทที่ออสเตรเลียอย่างหนักแน่นเลยนะคะ ซึ่งชมพู่ก็เป็นหนึ่งในเหยื่อในการตลาดค่ะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาออกมาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะคะ แต่ว่าชมพู่ก็เหมือนกับอยากได้แต่ก็ยังไม่ซื้อสักที ตอนนั้นมันราคา สิบหก เหรียญแต่ชมพู่ก็ยังไม่ซื้อนะคะ จนกระทั่งเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาชมพู่เจอหนังสือเล่มนี้ใน Target ในราคา แปด เหรียญค่ะ ซึ่งก็รีบหยิบมาเลยเพราะว่าคิดว่าคงหาไม่ได้ต่ำกว่านี้ แน่นอนที่เป็นมือหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยรีบหยิบมาเลยค่ะ หนังสือเล่มต่อไปก็คือ Apples Never Fall นะคะของ Liane Moriarty ค่ะ นักเขียนท่านนี้เนี่ยเป็นนักเขียนชาวออสเตรเลียนค่ะ แล้วก็หนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นหนังสือแนว thriller อะไรประมาณนี้ค่ะ นักเขียนท่านนี้นะคะก็คือว่าคุณ Liane เนี่ยเขามีผลงานที่โด่งดังเต็มไปหมดเลยค่ะ อย่างเช่น The Husband's Secret แล้วก็ Big Little Lies นะคะ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งที่เพิ่งถูกนำไปทำเป็นซีรีส์นะคะ เรื่องนั้นก็คือ Nine Perfect Strangers นะคะ เรื่องนี้เนี่ยนักเขียนเขาเพิ่งตีพิมพ์ออกมาในเดือน สอง เดือนที่ผ่านมานี้เองค่ะ แล้วก็ชมพู่ก็ได้หนังสือเล่มนี้มือหนึ่งในราคา สิบหก เหรียญนะคะ ซึ่งก็เป็นอะไรที่แฮปปี้มากๆเลยค่ะ และถ้าใครเคยดูวิดีโอที่ชมพู่เคยพูดถึงหนังสือที่ชมพู่อยากได้ภายในปีนี้นะคะ หนังสือเล่มนี้ก็เป็นหนึ่งในหนังสือที่ชมพู่อยากได้ในปีนี้เหมือนกันค่ะ ก็ดีใจมากๆเลยที่ในที่สุดก็ได้ซื้อมาสักทีนะคะ หนังสือเล่มต่อไปก็คือ Local Woman Missing ค่ะ นักเขียนก็คือ Mary Kubica นั่นเองนะคะ ชมพู่ไม่เคยได้ยินหนังสือเรื่องนี้มาก่อนค่ะ แต่ว่านักเขียนเนี่ยเคยได้ยินค่ะ ก็คือคุณ Mary Kubica นั่นเอง ชมพู่เคยดูยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งค่ะ ซึ่งเขาอ่ะชอบผลงานของ Mary Kubica มากๆเลย แล้วเขาก็จะพูดว่าหนังสือเรื่องนี้น่าสนุกมากเลย หนังสือเล่มนี้น่าสนุกมากเลย และหนังสือเล่มนี้เนี่ยเพิ่งออกมาในปีนี้ค่ะ พอชมพู่เห็นปุ๊บก็เลยคิดว่าโอเคงั้นก็ น่าจะต้องซื้อแล้วแหละ เพราะว่าเราถูกแบบบัฟไปเรื่อยนะคะว่า Mary Kubica หนังสือเขาสนุกมากเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลย <laughs> อยู่นี่นะคะ หนังสือเล่มต่อไปที่จะพูดถึงก็คือนี่เลยค่ะ The Nanny ของ Gilly Macmillan นะคะ หนังสือเล่มนี้เป็นแนว thriller ค่ะ ซึ่งก็สามารถเดาได้จากหน้าปกอยู่แล้วนะคะ และแน่นอนค่ะ ก็ต้องเกี่ยวกับ Nanny นั่นเอง Nanny ก็คือเหมือนกับเป็นพี่เลี้ยงเด็กอะไรประมาณนี้ค่ะ ชมพู่สนใจในหนังสือเล่มนี้เพราะว่าปกหลังค่ะ แล้วก็พอไปเช็คใน Goodreads แล้วเนี่ยก็มีคนรีวิวในทางที่โอเคเลย เพราะฉะนั้นก็เลยสนใจก็เลยซื้อมาเลยค่ะ หนังสือเล่มต่อไปก็คือ The Housemaid ของ Sarah Bailey ค่ะ หนังสือเล่มนี้เนี่ย หนังสือเรื่องนี้เนี่ยก็ถูกแนะนำอยู่ในนิตยสารของออสเตรเลียที่มีชื่อว่า Women's Weekly นะคะ ซึ่งมันก็จะมี section เล็กๆ ที่เขาจะแนะนำหนังสืออะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งหนังสือเล่มนี้ก็อย่างที่บอกไปก็คืออยู่ในหนังสือแนะนำนั่นเอง แล้วก็เป็นแนว thriller นะคะที่ชมพู่ชื่นชอบ ชมพู่ก็เลยคิดว่าโอเค งั้นก็ซื้อมาลองอ่านหน่อยดูละกัน หนังสือเล่มต่อไปก็คือ Sargasso ของ Kathy George นั่นเองนะคะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยจะออกแนว Mystery แล้วก็ Thriller หน่อยๆนะคะ ซึ่งชมพู่ซื้อหนังสือเล่มนี้มาจากร้านมือสองค่ะ ซึ่งก็ไม่ได้มีความรู้อะไรเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้มากเลยนะคะ แต่ว่าที่ซื้อเนี่ยต้องยอมรับตรงๆเลยนะคะ ว่าซื้อเพราะหน้าปก เพราะดูหน้าปกสิ <laughs> มันสวยมากเลย แต่ว่าพอได้เห็นว่ามันเป็น thriller ก็เลยคิดว่าอ่า ไหนๆก็จะได้หน้าปกสวยๆ แล้วก็ซื้อไปเลยละกัน แนว thriller ด้วยก็ หนังสือเล่มต่อไปก็คือ The Ninth Girl ของ Tammy Hogue ค่ะ หนังสือเรื่องนี้เนี่ยก็เกี่ยวกับ thriller อะไรอย่างนี้นะคะ ชมพู่ก็ซื้อมาโดยที่ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเหมือนกัน แต่ชมพู่รู้จักนักเขียนนะคะ ซึ่งก็คือ Tammy Hogue นั่นเองนะคะ นักเขียนท่านนี้เนี่ยเขาจะชอบเขียนแบบ thriller อะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ชมพู่รู้จักนักเขียนท่านนี้จากการที่มีคนเอาหนังสือของนักเขียนท่านนี้มาขายใน Facebook ค่ะ ซึ่งเขาก็ขายในราคา ห้า เหรียญห้าเหรียญนะคะ แต่ว่าชมพู่ไม่ได้ซื้อหนังสือเล่มนี้จาก Facebook นะคะ ชมพู่ซื้อที่ร้านมือสองค่ะ ชมพู่คิดว่านักเขียนคนนี้น่าจะเป็นนักเขียนที่ดีนะคะ เพราะว่าหาหนังสือของนักเขียนท่านนี้ที่ร้านมือสองอะค่อนข้างยาก แสดงว่าคนซื้ออะแล้วเก็บเอาไว้อะไรประมาณนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่สนุกอะ คิดว่าน่าจะเห็นบ่อยที่ร้านมือสองอะไรประมาณนี้ค่ะ อันนี้คิดไปเองนะคะ หนังสือเล่มต่อไปก็คือ The Tea Gardens ของ Fiona McIntosh นะคะ หนังสือเรื่องนี้เป็นแนวโรแมนต์ค่ะ แล้วก็เกี่ยวข้องกับประเทศอินเดียนะคะ ซึ่งชมพู่ยังไม่เคยอ่านผลงานของนักเขียนท่านนี้มาก่อนค่ะ แต่ว่านักเขียนท่านนี้ ดังมากๆเลยนะคะในประเทศออสเตรเลีย แล้วก็ ชมพู่เห็นหนังสือของเขาอะในร้านมือสองเยอะมากๆเลย คือไม่แน่ใจว่าหนังสือเขาไม่สนุกหรือว่ามันมีเกลื่อนไปทั่วก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ แต่ว่าชมพู่ซื้อหนังสือเล่มนี้มาเพราะว่า condition มันยังดีอยู่นะคะ แล้วก็แบบว่ามันมันดูน่าอ่านอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็มีเกี่ยวข้องกับประเทศอินเดียด้วยชมพู่ก็เลยคิดว่าโอเคงั้นก็ลองดูหน่อยละกันกับหนังสือเล่มนี้กับนักเขียนคนนี้ค่ะ หนังสือเล่มต่อไปก็คือ The Familiar Dark ของ Amy Engel ค่ะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยออกแนว Mystery แล้วก็ Thriller เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เป็นแนวที่ชมพู่ชอบ แล้วก็ที่สำคัญคือไม่ค่อยมีคนรู้จักหนังสือเล่มนี้เท่าไหร่นะคะ ทีนี้ด้วยความที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักเนี่ยชมพู่ก็เลยอยากจะลองดูนะคะว่าสนุกไหม ชมพู่อ่านเนื้อเรื่องย่อข้างหลังแล้วเนี่ยก็คิดว่าเออมันโอเคเลยนะ มันดูน่าสนใจดีก็เดี๋ยวมาลองดูรีวิวกันค่ะว่าจะสนุกไหม หนังสือเล่มต่อไปก็คือ Love Death ของ Dan Simmons ค่ะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยตีพิมพ์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม นะคะ แล้วก็เป็นหนังสือที่มีเรื่องสั้นอยู่ข้างในหนังสืออยู่ประมาณ ห้า เรื่องด้วยกันค่ะ แล้วหนึ่งในเรื่องสั้นทั้งหมดเนี่ยก็มีชื่อเรื่องว่า Dying in Bangkok ด้วยนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะ Bangkok ก็คือกรุงเทพมหานครของเรานั่นเอง พอเห็นปุ๊บเออน่าสนใจดีอยากรู้นะคะว่าเขาจะเขียน Bangkok ในมุมมองของฝรั่งเนี่ยเป็นยังไงก็เลยซื้อมานะคะ แต่ว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยได้รับการรีวิวใน Goodreads ค่อนข้างดีนะคะ แต่ด้วยความที่เป็นหนังสือเก่าค่ะ มันก็เลยค่อนข้างที่จะหายากนิดนึง เพราะฉะนั้นรีวิวมันก็เลยแบบยิบย่อยอะไรประมาณนี้ค่ะ หนังสือเล่มต่อไปก็คือ Shadow Play นะคะของ Joseph O'Connor นะคะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยได้รับรางวัลคอสตาด้วยค่ะ แต่ชมพู่จำปีไม่ได้นะคะ รางวัลคอสตาเนี่ยก็จะแบบว่าออกแนวแบบดราม่านิดๆ แต่ก็มีมีน้อยมากๆเลยนะคะ ที่จะเป็นแบบ thriller อะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยชมพู่อ่านปกหลังแล้วก็ชอบมากๆเลยค่ะ ชมพู่เคย print เอ่อ list หนังสือที่ได้รางวัลคอสตามานะคะ แล้วก็เลยรู้ว่าค่ะว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยได้รางวัลคอสตาใช่ไหมคะ ก็อยากที่จะอ่านหนังสือที่ได้รับรางวัลคอสตาเนี่ยเก็บเอาไว้นะคะ เพราะว่ารางวัลนี้อาจจะไม่ค่อยมีคนรู้จักเท่าไหร่นัก แต่ว่าชมพู่อยากอ่านที่มันแตกต่างจากสยองขวัญไปบ้างอะไรประมาณนี้ค่ะ หนังสือเล่มต่อไปก็คือ Dolores Claiborne นะคะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยเขียนโดย Stephen King ค่ะ แน่นอนค่ะว่า Stephen King เนี่ยเขาก็จะชอบแนว horror อะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งหนังสือเล่มนั้นก็เป็นแนวนั้นเลยค่ะ แต่ชมพู่ประทับใจหนังสือเล่มนี้ก็คือเป็นหนังสือที่พิมพ์ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ค่ะ ซึ่งก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้หนังสือพิมพ์เก่าแต่ว่าสภาพแบบเป๊ะเปียขนาดนี้ค่ะ นี่เป็นไงคะ เจ๋งมาก แล้วก็มีรูปลุงคิงของเราอยู่ข้างหลังเลยนะคะ ก็อยู่ในสภาพดีค่ะ มันไม่ค่อยเก่าเท่าไหร่ก็เลยดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้หนังสือลุงคิงมาในสภาพที่เอี่ยมประมาณนี้ค่ะ หนังสือเล่มต่อไปนะคะ หนังสือเล่มนั้นก็คือ We Were Liars ของ E. Lockhart นั่นเองนะคะ หนังสือเล่มนี้เป็น Young Adult ค่ะ หรือว่า วาย เอ นั่นเองนะคะ ก็เป็นแนวแบบ Mystery แล้วก็ Thriller ค่ะ ซึ่งก็ออกแนวแบบเพื่อนสนิทอะไรประมาณนี้ค่ะ คล้ายๆกับหนังสือเรื่อง One of Us is Lying นะคะ ก็ใครชอบแนวเนี้ยก็ลองไปหาอ่านดูนะคะ แต่ชมพู่ยังไม่อ่านค่ะ ขอดองไว้ก่อน หนังสือเล่มต่อไปก็คือ One of Us is Lying ค่ะ ผู้แต่งก็คือ Karen M. McManus นะคะ ก็ มัน <laughs> ออกแนวแบบเพื่อนอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็หนังสือเล่มที่ผ่านมาคนอาจจะสงสัยนะคะว่าอ่ะรู้ได้ยังไงว่าหนังสือเล่มตะเกียกับหนังสือเล่มนี้มันเหมือนกัน แน่นอนค่ะว่าพออ่านหนังสือข้างหลังเขาก็จะบอกว่าหนังสือเล่มนี้มันเหมือนกับหนังสือเรื่องนี้เลยอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งชมพู่ก็โชคดีมากๆเลยนะคะ ที่ชมพู่ได้หนังสือเล่มตะเกียก็คือ We Were Liars แล้วก็หนังสือเล่มนี้ในสถานที่เดียวกัน ซึ่งก็คือร้านหนังสือมือสองนั่นเองค่ะ ก็เลยซื้อมาทั้งสองเล่มเลยก็หวังว่ามันจะสนุกนะคะ หนังสือเล่มต่อไปก็คือ Kiss the Girls and Make Them Cry นั่นเองนะคะ ผู้แต่งก็คือ Mary Higgins Clark นั่นเองนะคะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยก็เป็นแนว Mystery แล้วก็ Thriller ค่ะ แล้วก็ถ้าใครชอบติดตามผลงานของ Mary Higgins Clark ก็จะรู้จักแนวของเธอเป็นอย่างดีนะคะ ซึ่งคุณลุงสุวิทย์ขาวประหลอดเนี่ยก็เคยแปลหนังสือบางเล่มของ Mary ด้วยนะคะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยตีพิมพ์ในปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ซึ่งชมพู่ไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นผลงานชิ้นใหม่หรือเปล่า หรือว่าเป็นผลงานชิ้นเก่าแล้วก็มาพิมพ์ใหม่อะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าก็เป็นนักเขียนอีกท่านหนึ่งที่ชมพู่ชอบติดตามผลงานนะคะ ก็ดีใจมากๆเลยค่ะ ที่ได้หนังสือเล่มนี้มาในร้านมือสอง แล้วก็ราคาค่อนข้างถูกเลยค่ะ หนังสือเล่มต่อไปก็คือ The Perfect Girlfriend นั่นเองนะคะ ผู้แต่งก็คือ Karen Hamilton นั่นเองนะคะ หนังสือเรื่องนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยได้รับการรีวิวที่ดีเท่าไหร่นะคะใน Goodreads แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่า มีคนเข้าไปรีวิวอะค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ทีนี้หนังสือเล่มนี้ชมพู่เคยเห็นมาก่อนนะคะ ว่าเหมือนกับมีคนไฮไปเยอะอะไรประมาณนี้ หรือว่าโปรโมทเยอะๆอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งพอชมพู่ไปเจอหนังสือ เล่มนี้ที่ร้านมือสองเนี่ยก็คือรีบหยิบมาเลยนะคะ เพราะว่า มันดูน่าอ่านดีอะไรประมาณนี้ค่ะ หนังสือเล่มต่อไปก็คือ I See You ค่ะ ผู้แต่งก็คือ Claire McIntosh นั่นเองนะคะ ก็ยังคงเป็นหนังสือแนว Mystery Thriller เหมือนเดิมนะคะ ซึ่งก็เป็นแนวที่ชมพู่ชอบนะคะ ก็หนังสือเล่มนี้เนี่ยได้รับการรีวิวใน Goodreads ดีมากๆเลยค่ะ ซึ่งพอเห็น Copy ปุ๊บชมพู่ก็รู้แล้วนะคะ ว่ามันจะต้องเป็นหนังสือที่ชมพู่ชอบก็คือแนว Thriller Mystery อะไรประมาณนี้ค่ะ พอเช็ครีวิวแล้วก็แบบเออน่าซื้อดีนะอะไรประมาณนี้ค่ะ หนังสือเล่มต่อไปก็คือ The Only Good Indians ค่ะ ผู้แต่งก็คือ Stephen Graham Jones นั่นเองนะคะ หนังสือเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในหนังสือที่สยองขวัญที่สุดในปี สองพันยี่สิบ นะคะ ซึ่งก็ เป็นโพลสำรวจในเว็บไซต์ Goodreads นั่นเองค่ะ ชมพู่ชอบนักเขียนท่านนี้นะคะ แล้วก็เป็นนักเขียนแนวสยองขวัญที่แบบหลายคนเขา บอกว่าเป็นนักเขียนแนวสยองขวัญที่ผลงานโอเคเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ แน่นอนค่ะว่าด้วยความที่ชมพู่ชอบอ่านหนังสือแนวสยองขวัญหรือว่า horror นั่นเองนะคะ ก็เลยคิดว่าโอเค ถึงเวลาที่ชมพู่จะต้องซื้อหนังสือเล่มนี้สักที ชมพู่ก็เลยซื้อมาเลยนะคะ นี่เป็นหนังสือมือหนึ่งนะคะ แล้วก็ค่ะ <laughs> ก็คือซื้อมาปุ๊บก็ดองไว้ก่อน ชมพู่มีหนังสือของนักเขียนท่านนี้อีกเรื่องนึงนะคะ แต่ว่าเป็นอีบุ๊กค่ะ แล้วก็ยังไม่ได้อ่าน เพราะฉะนั้นก็คือ ดองไว้สองเล่มแล้วนะคะ แล้วก็ปีนี้เนี่ยเขาออกหนังสือมาอีกเรื่องนึงค่ะ ซึ่งก็คือ My Heart is a Chainsaw นั่นเองนะคะ ก็อยากได้เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าขออนุญาตเคลียร์เล่มนี้แล้วก็อีกเล่มหนึ่งก่อน แล้วก็ ค่อยมาลองดูอีกทีนึงค่ะว่าอยากจะซื้อ My Heart is a Chainsaw เมื่อไหร่ค่ะ หนังสือเล่มต่อไปก็คือ The Happy Man ค่ะ ผู้แต่งก็คือ Eric C. Higgs นะคะ หนังสือเรื่องนี้เนี่ยเป็นแนว horror ค่ะ ซึ่งก็สามารถเดาได้จากหน้าปกเลยนะคะ ตีพิมพ์ครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ค่ะ แต่ว่าฉบับนี้เนี่ยเป็นปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าด้วยความที่มันป๊อปมากๆนะคะ แล้วก็มีคนถามหาถึง เขาก็เลย reprint อีกทีหนึ่งนั่นเองค่ะ ซึ่งพอเรา reprint ปุ๊บ ชมพู่ก็คือรีบสอยมาเลยนะคะ ด้วยความที่ Amazon เนี่ยเขาก็ไม่ได้สต็อกหนังสือแบบนี้เยอะเท่าไหร่ค่ะ เพราะมันเป็นหนังสือที่แบบเฉพาะกลุ่ม ชมพู่ก็เลยรีบซื้อมานะคะ ตอนที่ซื้อเนี่ยมีเหลืออีกประมาณไม่แน่ใจว่าเล่มหนึ่งหรือว่าสองเล่ม แล้วก็จะไม่มีในออสเตรเลียอีกแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ ชมพู่ก็เลยรีบซื้อเลย หนังสือเล่มต่อไปก็คือ Rites of Extinction ผู้แต่งก็คือ Matt Serafini นั่นเองนะคะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นหนังสือแนว horror แล้วก็มี investigate เข้าไปด้วยนะคะ ชมพู่รู้จักหนังสือเล่มนี้จาก YouTuber Channel ที่มีชื่อว่า Fifty Shades of Orange นั่นเองนั่นเองนะคะ ก็เขาเนี่ยจะชอบอ่านหนังสือแนวน่ากลัวอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คือแนว horror แนว crime แต่ว่า crime จะไม่ค่อยเยอะ แต่ว่าส่วนใหญ่จะอ่าน horror มากกว่า ซึ่งพอเขารีวิวหนังสือเล่มนี้ว่าเป็นอีกหนึ่งเล่มที่เขาชอบเนี่ยชมพู่ก็เลยคิดว่าโอเค งั้นเราก็ต้องมีเก็บไว้อะไรประมาณนี้ค่ะ หนังสือเล่มต่อไปก็คือ To Be ค่ะ ผู้แต่งก็คือ Mark Allen Gunnell นั่นเองนะคะ หนังสือเรื่องนี้เป็นแนว horror อีกเช่นเดิมค่ะ แล้วก็ published by independent publisher นั่นเองนะคะ มันก็เลยออกมาแบบไม่ได้สวยจ๋านะคะ แต่ว่าความน่ากลัวเนี่ยชมพู่คิดว่าน่าจะมีอยู่เยอะเหมือนกันนะคะ หนังสือเล่มต่อไปก็คือ นี่เลยค่ะ Bridgerton นะคะ นี่ก็เป็นหนังสือเล่มแรกในซีรีส์ Bridgerton นะคะ ซึ่งชื่อตอนก็คือ The Duke and I นั่นเองค่ะ ชมพู่เนี่ยเป็นคนที่อ่านหนังสือโรแมนต์นะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้อ่านตลอดเวลาอะไรประมาณนี้ค่ะ ทีนี้ด้วยความที่ Bridgerton เนี่ยมีแต่คนชอบนะคะ ใน Goodreads เนี่ยรีวิวดีมาก ชมพู่ก็เลยคิดว่าโอเค ถึงเวลาที่เราควรที่จะต้องลองอ่าน Bridgerton สักทีหนึ่งนะคะ แล้วก็เลยซื้อมาเลยค่ะ หนังสือเล่มต่อไปก็คือนี่เลยค่ะ Bridgerton เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเป็นเล่มที่สองค่ะ ชื่อตอนก็มีชื่อว่า The Viscount Who Loved Me นะคะ ผู้แต่งก็คือ Julia Quinn นั่นเองนะคะ หนังสือเล่มต่อไปก็คือนี่เลยค่ะ The Black Tower ของ พี ดี James นะคะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นแนว crime แล้วก็ mystery ค่ะ ก็คือเป็นแนวสืบสวนสอบสวนนั่นเองนะคะ อย่างที่เห็นค่ะ มันจะออกเก่าๆหน่อย ซึ่งแน่นอนค่ะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยปีตีพิมพ์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ค่ะ ซึ่งก็เก่ามากๆเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยชมพู่กำลังชอบหาหนังสือ แบบว่า vintage อะไรประมาณนี้อยู่ค่ะ ก็หวังว่าจะสนุกนะคะ หนังสือเล่มต่อไปก็คือนี่เลยค่ะ The Little House ของ Philippa Gregory นะคะ หนังสือเรื่องนี้เนี่ยจะออกแนว psychological thriller ค่ะ ซึ่งก็เป็นหนังสือเก่าอีกตามเคยนะคะ หนังสือเล่มต่อไปก็คือ Brooke ผู้แต่งก็คือ Virginia Andrews นั่นเองนะคะ โอ้โห ผู้แต่งคนนี้เนี่ยดังมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดย้อนกลับไปหลายๆปีอะซึ่งก็ยังคงดังอยู่ณปัจจุบันนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ดังกระหึ่มเหมือนเหมือนหลายๆปีที่ผ่านมานะคะ นักเขียนท่านนี้เขาเขียนหนังสือแนวกอธิกค่ะ แล้วก็หนังสือเขาได้รับความนิยมมากๆเลยนะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ Flower of the Attic นะคะ ถ้าชมพู่จำชื่อเรื่องไม่ผิดนะคะ หนังสือเล่มต่อไปก็คือ Naomi's Room ค่ะ ผู้แต่งก็คือ Jonathan A. Cliff นั่นเองนะคะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยแน่นอนค่ะเป็นหนังสือเก่านะคะ หรือหนังสือวินเทจนั่นเอง แล้วก็เป็นแนวเอ่อ horror ด้วยนะคะ ซึ่งก็ชอบมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีเด็กนะคะ แล้วก็มีตุ๊กตา โอ้โห แค่เห็นปก เขาเรียกว่าไง มี two elements บนปกแค่นี้นะคะ ชมพู่ก็อยากซื้อมากๆ พอเห็นแล้วก็แบบว่าอยากซื้อมากๆแล้วค่ะ ก็ซื้อมานะคะ คราวนี้ is this pronounced shrike or shrink?
Shrike.
Okay, thanks. หนังสือเล่มต่อไปก็คือ Shrike ของ Joe Donnelly นะคะ หนังสือเล่มต่อไปก็คือ Shrike ของ Joe Donnelly นะคะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นแนว horror ค่ะ แล้วก็แน่นอนค่ะ เป็นหนังสือเก่านั่นเอง ดูจากสภาพนะคะ แต่ว่ายังอ่านได้อยู่นะคะ ก็ไม่มีข้อมูลอะไรมากเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าพอไปเช็ครีวิวแล้วก็โอเค ก็เลยซื้อมาค่ะหนังสือเล่มหนังสือเล่มต่อไปก็คือนี่เลยค่ะ Daddy's Little Girl นะคะของ Mary Higgins Clark นั่นเองนะคะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยตีพิมพ์ในปี สองพันสอง ค่ะ ซึ่งก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้ฉบับ สองพันสอง มาไว้ในครอบครองค่ะ แล้วก็ถ้าใครดูตั้งแต่ต้นนะคะ ก็จะเห็นว่าชมพู่มีหนังสือของนักเขียนท่านนี้อยู่ด้วยเล่มหนึ่งนะคะ แต่ว่าเป็นเล่มใหม่นะคะ ด้วยความที่เล่มนี้เนี่ยเป็นปี สองพันสอง ชมพู่ก็เลยชอบนะคะ แล้วก็รีวิวก็ดีเลยค่ะก็เลยคิดว่าซื้อมาเก็บไว้ก็ไม่น่าเสียหายอะไรประมาณนี้ค่ะ หนังสือเล่มต่อไปก็คือ Billionaire Blend นะคะ ผู้แต่งก็คือ Cleo Coyle นะคะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็น Cozy Mystery ค่ะ ซึ่งก็เป็น สืบสวนสอบสวนที่ไม่ได้เดินเรื่องโดยตำรวจนะคะ ก็คือเป็นเดินเรื่องโดยเจ้าของร้านขายกาแฟอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งก็เป็นแนวที่ชมพู่ชอบอ่านนะคะ แต่ว่ายังหาหนังสือที่เป็น Cozy Mystery ดีๆเนี่ยยังไม่เจอเลย นอกจากมิเกะเนโกะโฮมส์นะคะ ที่มาแปลมาจากญี่ปุ่นมาเป็นภาษาไทย แต่ว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษ ยังหาไม่เจอเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ bookhaul ของเดือนตุลาคมที่ผ่านมาชมพู่ซื้อหนังสือไม่อั้นเลยนะคะ และก็อย่างที่ทุกคนเห็นค่ะว่าบรรยากาศ bookhaul ครั้งนี้นี่มันเปลี่ยนไปแน่นอนค่ะ เพราะว่าชมพู่ซื้อ shelf นะคะ แล้วก็ชมพู่ได้ขนส่งหนังสือจากประเทศไทยมาที่ประเทศออสเตรเลียเรียบร้อยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะทำการจัด เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าสวยงามนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นชมพู่ก็ยังคงซื้อหนังสือภาษาอังกฤษอยู่นะคะ แต่ว่าหนังสือภาษาไทยเนี่ยอาจจะ ship มาที่ออสเตรเลียได้ ปีละครั้งนะคะ เพราะว่าราคาเนี่ยโอ้โหแสนแพงต้องเก็บตังค์นะคะ แล้ววันนี้ค่ะก็หวังว่าจะได้ ship หนังสือประเทศไทยมาเยอะๆอีกในปีหน้านะคะ ซึ่งชมพู่ก็แบบว่าซื้อเก็บเอาไว้นะคะว่าไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งมือสองนะก็ซื้อเก็บเอาไว้แล้วก็ปีหน้าค่อย ship ใหม่ทีนึงค่ะ ก็ถ้าใครอยากให้ชมพู่ทำ bookhaul หนังสือที่ชมพู่ ship มาจากประเทศไทยทุกเล่มเนี่ยก็คอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สำหรับวันนี้ชมพู่ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย